มาแล้วดุ่ยภรัญงวดที่แล้วห้าเก้าตรงๆตามต่อกันเลยชุดเต็มชุดเน้นแอดประกอบสาวสวนแตงรัฐบาลเม็ดเดียวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะก็มาพบกับแอดมินในวันที่ยี่สิบมกราคมนะคะ วันนี้แอดมินก็ได้ไปหาแนวทางรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเอามาให้ผู้ชมได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะซึ่งก็จะมีช่างชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้ผู้ชมได้ดูกันนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องนะคะก่อนไปรับชมทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของดุ่ยภรัญกันเลยนะคะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบเจ็ดมกราคมก็ให้เข้าตรงๆนะคะห้าเก้านะคะคุณผู้ชม แนวทางของดุ่ยภรัญนะคะ ไปดูชุดต่อไปกันเลยค่ะซึ่งดุ่ยภรัญก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะคะซึ่งก็เป็นชุดเต็มนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะชุดเต็มก็มีอยู่สามหลักด้วยกันนะคะซึ่งก็มีหลักเจ็ดหลักหนึ่งแล้วก็หลักห้านะคะหลักเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดแปดนะคะต่อด้วยหลักหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งแปดนะคะต่อด้วยหลักห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่แล้วก็ ห้าแปดนะคะต่อด้วยชุดเน้นสองตัวบนล่างนะคะซึ่งก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งแปดนะคะตัวที่เน้นให้ก็คือเจ็ดศูนย์กับเจ็ดแปดนะคะแต่ถ้าเก้ายังอยู่ก็เก้าศูนย์นะคะผู้ชมอาจารย์ดุภรันเน้นให้นะคะถ้ามีเก้ายังอยู่ก็เก้าศูนย์ ศูนย์เก้านะคะสองตัวบนล่างเน้นให้เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดนะคะส่วนชุดเต็มที่เน้นให้ก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าแปดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะคะอาจารย์ดุ่ยภรัญนะคะก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะใครมีสมุดปากกานะคะเราก็ไปดูต่อกันเลยค่ะไปต่อกันที่แนวทางของแอดประกอบนะคะชุดสามตัวบนงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แอดประกอบก็ได้ให้หนึ่ หกสี่ ห้าสามแปด หนึ่งสี่สอง และก็ห้าสี่เจ็ดนะคะซึ่งก็ให้วิ่งที่หลักสามกับหลักสี่นะคะ ต่อด้วยชุดสองตัวบนล่างนะคะหลักสามก็มีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้าและก็สามแปดนะคะต่อด้วยหลักสี่ซึ่งก็มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้าและก็สี่เจ็ดนะคะแนวทางแอปประกอบนะคะชุดสามตัวก็หนึ่งหกสี่ ห้าสามแปด หนึ่งสี่สองและก็ห้าสี่เจ็ดนะคะชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ เราก็ไปดูชุดต่อไปกันเลยค่ะซึ่งก็เป็นแนวทางของสาวสวนแตงนะคะ แนวทางสาวสวนแตงงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งก็ได้แก่สามตัวบนมีตัวเลขเจ็ดสามห้า สองเจ็ดห้า เก้าห้าสอง สามแปดห้าและก็เก้าสามห้านะคะชุดสามตัวบนนะคะต่อด้วยสองตัวบนล่างนะคะซึ่งก็มีเจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสอง สองห้า สามห้า แปดห้าและก็ เก้าเจ็ดนะคะแนวทางสาวสวนแตงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นกันนะคะก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะเอาไว้ไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ